ด็จแม่
เดี๋ยวผัวเขาก็เตะอะหรอกเดี๋ยวผัวเขาก็เตะอะหรอก
คนนี้ใช่ไหมที่พาแม่มาอุทัย
คนนี้มาเป็นเพื่อนแม่ลูก ช่วยกันดู จี พี เอส ลูก
เข้าได้เข้าเข็มจะพากันไปทำบงทำบุญไม่ไปพากันตามผัวดูสินะ
แสดงว่าชุดส้มยังไม่เคย
เล่นเกม
มีอะไรก็แนะนำกูบ้างนะ จะได้รู้จักทางหนีทีไล่เว้ย
อืมเอามาค้อนข้าพเจ้าเรื่องอะไรเนี่ย
พูดเรื่องเก่าแล้วมันขึ้นแผลลงมันเยอะเอง
มันเป็นมุกมันเป็นมุกให้คนเขาขบขำกับฮากันไป
อ่าเป็นมุกเป็นมุก
เออ
เป็นมุกเป็นมุกเออเป็นมุก
เขาจะไม่เชื่อตรงมึงนี่แหละ
ณลังแสงณ ณ ณ
ยังมีข้าพเจ้าอีกคนหนึ่ง
แม่
คนที่ไหนว่าข้าพเจ้า
สำรวจกิริยา ทั้งสองแม่ลูกกันบ้าง
พูดพูดอะไรอีกแล้วพูดอะไรอีกแล้วลิ้นมีอยู่อันเดียวพันกันแม่งอยู่ได้ สำรวมกิริยาก็สำรวมแผล
ต้องการเป็นเจ้า
ท่านต้องการเป็นเจ้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าท่านต้องการเป็นเจ้าเราแค่อยากจะรู้ว่าอันเท่าไหร่
เฮ้ย
เฮ้ยหมดแล้ว
ทั้งหมดแล้ว
ไม่มีใครเก่งเลยเหรอพี่คะ
อ้าวถ้าอย่างนั้น
มีมาแค่นี้
เยี่ยม
ณรังสรรค์ลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะ
ประลองฝีมือกับน้องเจ้าต่อหน้าพ่อทุกคนอยู่นี้
รับด้วยเกล้า
ระวังตัวนะลูก ได้อยู่แล้วพี่คะ
ไอ้หนูระวังลูก
เขานะเป็น
ก้าวขาดีๆ
อะไรลูก
หนูสู้มันไม่ได้
ต้องสู้มันให้ได้
หนูสู้ไม่ได้อะ
ไม่ได้ยังไงก็ต้องสู้ไป้
โอ ยเด็กแม่
หายหน้าแม่หมด
สู้สู้ จ้าจ้าเลย
ซอยขาวลูกซอยขาวไว้
ระวังหลังมึงให้ดีนะเว้ย
ชุดเหลืองเขามีแรงหรือเปล่าเนี่ย
เตะขามาเลยลูกขามันอ่อนแรงอยู่ลูกเตะเลยลูก
เฮ้ยเฮ้ย
ขนาดขาอ่อนแรงนะเว้ย
เด็ดแม่
เฮ้ย อีกแล้ว
เดี๋ยวผัวเขาก็เตะอะหรอก
เขาไม่มีผัวแม่ คนนี้ใช่ไหมที่พาแม่มาอุทัยอะ
คนนี้มาเป็นเพื่อนแม่ลูก ช่วยกันดู จี พี เอส ลูก
เข้าได้เข้าเข็ม
โอ้โหแล้วมาอยู่เมืองเดียวกันจะเป็นยังไงเนี่ยแม่
ดีแล้วจะได้มีเพื่อน
จะพากันไปทำบงทำบุญไม่ไปพากันตามผัวดูสินะ มันเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าเนี่ยสหาย
เฮ้ย
แสดงว่าชุดส้มยังไม่เคย
โอ้ยนี่เกมแต่วันแรกแล้ว
เล่นเกม
มีอะไรก็แนะนำกูบ้างนะ จะได้รู้จักทางหนีทีไล่เว้ย
อืม เอาถึงไหนแล้วที่นี่ลืมเรื่องเลย เก่งมาก เอามาค้อนข้าพเจ้าเรื่องอะไรเนี่ย ปะจิ๊บปะจิ๊บจิ๊บปะแหมจิ๊บ
พูดเรื่องเก่าแล้วมันขึ้น
เออ
แผลลงมันเยอะเอง
มันเป็นมุกมันเป็นมุกให้คนเขาขบขำกับฮากันไป
อ่าเป็นมุกเป็นมุก
เออ
เป็นมุกเป็นมุกเออเป็นมุก
เขาจะไม่เชื่อตรงมึงนี่แหละ
เก่งมาก การประลองฝีมือในครั้งนี้ณลังแสงณ ณ
โอ้ รังสรรค์
เอ้ยมันก็มีกันบ้างว่ามันดึกแล้ว
มันก็ต้องเออมันไม่คิดถึงกันบ้าง
เอ้ยไอ้นั่นรังสรรค์มันเก่งเอาชนะสิงหนุเวทได้ด้วย
ณรังสรรค์เป็นผู้ชนะนะครับอย่าขำลงที่เพื่อน แล้วกำลังตั้งสติอยู่ เอาละ บุคคลใด มึงจะขำอะไรเนี่ย กูจะเล่นแล้วเนี่ย รางวัลใครฝั่งนู้น เดี๋ยวลำด้วย บุคคล ในนสถานที่นี้ จะมีใครอีกหรือไม่ที่อยากประลองฝีมือกับเนรังสรรค์ลูกของเรา
ยังมีข้าพเจ้าอีกคนหนึ่ง
แม่
คนที่ไหนว่าเขาไปแจ้ว
เข้ามาแก้วด้วย
จะต้องเช่าไปตามเร็ว
มันเป็นมอนเหรอ
เจ้าไปเขา
นี่มันปอบตะกอบนี่นะ
ตะกอบตะแกบอะไร
เห็นปากก็เลอะสิ
ต่อยกันตีกันเมื่อกี้นี่ เป็นใครเนี่ยฮะ
เราให้นามว่ารัติการ
อธิการ
ต้องการจะมาประลองฝีมือ
เหรอ ต้องการมาประลองฝีมือ แล้วหน้าท่านไปโดนอะไรมา
ใบหน้าของเราได้รับอุบัติเหตุ
อืม ได้รับอุบัติเหตุ ใครส่งไปให้
อุบัติเหตุหมายความว่าเหตุที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น
อ๋อมันไม่ใช่แผลพัสดุอะไรงี้ใช่ไหม นึกว่าสั่งทางออนไลน์มาแล้วก็เขามาส่งที่บ้านแล้วก็มาติดหน้าให้
ใช่
ไม่ใช่ใช่ปะโอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าเป็นความจริงเนี่ยใช้ใช้ใช้ไม่ได้เลย อืมมันคงไม่มีจริงๆใช่ไหมไอ้แผลแผลส่งมาที่บ้านอะไรเงี้ยเนาะไม่มีเนาะ ถ้าเกิดท่านต้องการจะประลองฝีมือในเมืองแล้วก็
ไม่มีไม่มี เราต้องทำยังไง
ท่าน ต้องผ่านเราไปให้ได้ถ้าเกิดท่านผ่านเราไปได้นั่นแสดงว่าท่านมีฝีมือพอที่จะประลองฝีมือในเมือง มันผ่านกูไปแล้ว เหยียบยุดจริงๆ เอาเฮ้ยแต่ลองมาตรงนี้
เอ้ยไปรับรางวัล
รับรางวัล
ใครมา
ขอเดชะมีหนุ่มชื่อรัติการมาขอประลองฝีมือด้วยพระเจ้าค่ะ
รัตติการมาขอประลองฝีมือ
Yes sir
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ทางด้านโน้น
แม่ต้อง สาวนะ
อืมรอสักครู่
รอสักครู่พระเจ้าค่ะ
มีคนมาประลองฝีมือ อยากรู้นักเป็นใครกัน
นี่ขนตาใครเนี่ย
ขนหลุดหมดแล้ว รัตติการ ท่านต้องการประลองฝีมือในครั้งนี้
พะยะค่ะ
ไหวเหรือท่านอายุอานามก็ดูจะมากแล้ว
หม่อมฉันพร้อมแล้วพะยะค่ะ
อ้าวถ้าพร้อมอนุญาตณรังสรรค์ลูกพ่อ
เจ้าค่ะ
ประลองฝีมือกับคนที่ชื่อรัตติการต่อหน้าพ่อสิลูก
รับด้วยเกล้า
ระวังตัวนะลูก
เตะมันเลย
ขอแรงๆข้ามเตะหนักๆเลย
ฟันมันเลย
เอาตรงหลังมันน่ะหลังมันยอกอยู่
ไม่รู้ว่าจะเก่งจริงหรือเปล่าเนอะ
สู้มันพระเจ้าค่ะมันเกะกะเงินอยู่
เฮ้ย
เราไม่เป็นข้าจะเลยแม่
เป็นไงบ้างลูก
กูว่าคิดว่าแน่ที่แท้อยากแข่งนี่ว่า
วะ ไหวนะลูกนะไหวไหม
โอ้ไม่ได้เรื่องเลยโอ้อายเขาไม่ได้อาย
เฮ้ยหยุด
ไหวไหมลูกไหวพุทธค่ะ
ต่อหน้าพระที่นั่ง สำรวจกิริยา ทั้งสองแม่ลูกกันบ้าง
พูดพูดอะไรอีกแล้วพูดอะไรอีกแล้ว ลิ้นมีอยู่อันเดียวพันกันไม่ได้
สำรวมกิริยากับสองแม่ลูกบ้าง
สำรวมกิริยาก็สำรวมแผล
อยู่เฉยเลยนะ
บริหารลิ้นสักหน่อยสิพระเจ้าค่ะยังไง
บริหารยังไง เออเดี๋ยวจะลองทำดูทำไม่ค่อยเป็น
ทำเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียภาพพจน์ เก่งมากรัติการ สามารถเอาชนะเด็กหนุ่มเยี่ยงหน้ารังสรรค์ได้ เอาละ ในเมื่อท่านเป็นผู้ชนะในการประลองครั้งนี้ ตำแหน่งหน้าที่ ในสินุโร เราให้ท่านเลือกต้องการเป็นอะไรเลือกมา
ข้ารัติการ ต้องการเป็นเจ้า
โอ้โห ลิเกตกใจกระเทือนยังพุ่งพิพาทยืนทำไม เฮ้ยเราไม่ได้เล่นกับเขานั่งตีต่อไปหนู
เสียงเล็กเสียงน้อย เฮ้ย
ท่านรัติการ ท่านต้องการเป็นเจ้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าท่านต้องการเป็นเจ้า เราแค่อยากจะรู้ว่าท่านนะอันเท่าไหร่
เฮ้ยคนละเจ้ากันแล้ว นั่งลงได้ รัติการ